สวัสดีครับอยู่กับ 1 นาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมจะมาแจกลูกส่ง fill in นะครับแบบเท่ๆนะครับเล่นทีไรเนี่ยสาวติดแน่นอนนะครับลูกส่งลูกนี้นะครับผมลูกส่งลูกนี้นะครับผมจะมีอยู่แค่นิดเดียวเองนะครับก็คืออยู่จังหวะที่ 3 แล้วก็จังหวะที่4นะครับผมเพื่อนๆสามารถตี pattern อะไรมาก็ได้ แล้วก็มาเล่นลูกนี้นะครับในจังหวะที่ 3 แล้วก็จังหวะที่ 4 จังหวะที่ 3 กับจังหวะที่ 4 เล่นยังไงนะครับผมจะเล่นเป็นตัวเขบ็ต2ชั้นนะครับในจังหวะที่ 3 1 e and a แล้วก็จังหวะที่4เนี่ยเป็นตัวดำเฉยๆแค่นั้นเลยนะครับผม เขบ็ต2ชั้นนะครับเล่น snare tom 1 tom 2แล้วก็ bass drum นะครับผมอย่างนี้นะ 3 e and a 4 แค่นี้เลยนะครับผมหรือเพื่อนๆจะ 3 e and a 4 ตัวที่จังหวะที่ 4 เป็น flam ก็ได้ เพิ่มความเท่เข้าไป ลองดูนะครับผมลองดูผมจะเล่น pattern นี้แบบช้าๆดูก่อนนะ3ไป one and two and one and ประมาณนี้เลยนะครับผมลองแบบตีแบบเร็วๆนะครับ เป็นไงครับ พอมาเข้าจังหวะแล้วดูเท่ขึ้นมาทันทีเลยโอเคแล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันอย่าลืมเอาไปฝึกกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ